สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพี่เก่ง chanal นะครับผมวันนี้พี่เก่งกับ chanal พี่เก่งก็จะพาทุกคน มาดูผลไม้ ทุกคนรู้ไหมครับว่าผลไม้อะไร ไม่น่าเชื่อถือเลย อืม ผลไม้เนี่ยไม่น่าเชื่อถือจริงๆ ชื่อก็บอกไปแล้วครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกแหมรู้จักกันหรือเปล่าถ้าไม่รู้เดี๋ยวพี่เก่งเฉลยให้ดูนี่เลย ผลไม้ที่ว่าไม่น่าเชื่อถือนั่นก็คือ เชื่อถือไม่ได้เลย นี่เอา ดวง นี่ มะม่วง มะม่วงอะไรรู้ไหม มะม่วงกะล่อนเห็นไหมชื่อมันก็บอกแล้วว่ามะม่วงมันกะล่อน มันเชื่อถือไม่ได้ไอ้มะม่วงแบบนี้ ไอ้มะม่วงพันธุ์นี้มันเชื่อถือไม่ได้นะ บอกเลยว่ามะม่วงแบบนี้นะ มันอร่อยนะครับท่านผู้ชม มันเปรี้ยวๆหวานๆดีส่วนมากคนเฒ่า คนบ้านนอกอีกนะเขาจะเอาไปกินกับข้าวแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะบอกเลยว่าคือมันอร่อยนะ งั้นไปรอช้าเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าเนาะ มาท่านผู้ชมนี่เห็นไหมนี่โอ้ มาไม่ถุงเลยเนี่ย ซื้อมาเมื่อเช้านี่เนี่ยอยากให้ทายว่าถุงนี้จักบาท สิบห้าบาทเองรู้อะไรวะไม่เนี่ยถุงนี้ก็ เกือบสองโลเลยนะนี่อืมเกือบสองโลเลยแต่ผู้ชมมันเขาขายแค่สิบห้าบาท มาจากมาไม่ได้กินหมด เหล่าทีสารวัน เห็นไหม เด็กหน่อยคงจะไม่รู้จักดอกรุ่นคนรุ่นใหม่จำได้ไม่น่ารู้จักแต่ถ้าคนรุ่นเก่าๆแบบพี่เก่งน่าจะรู้จักว่ามันคือมะม่วงกะล่อน สำหรับคนเฒ่าแก่เนี่ยบ้านนอกนี่เคยไปกินกับข้าวมันอร่อย ถ้าพูดปากหลายก็น้ำลายแตกเลยเดี๋ยวมาลองกินดูดีกว่า เห็นไหม เขากินข้าวเปลือกนะเขาไม่ให้ปอกเปลือกเหมือนแบบมะม่วงลูกใหญ่ๆทั่วไปนะที่เคยกินข้าวเปลือกเนี่ย อืม อร่อย มันแบบ เปรี้ยวๆหวานๆนะ โอ้ อร่อยดี อืม พอได้ชิมแล้วลูก เอาขอให้ลูกนี้แล้วกัน อืมเนี่ยข้างในมัน นี่เดี๋ยว มีน้ำพริกจิ้มเนาะ แบบทำเป็นแบบพริกปลาหวานอ่ะ อร่อย อืมหวานอร่อย อืม อีกลูกนึงอีกลูกนึง อืมมันอร่อย โอเคเมื่อเราทุกครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเคอยากจะมากินอวดมะม่วงกะล่อนให้ท่านผู้ชมได้ดู เพื่อ แบบดูเพื่อท่านผู้ชมท่านใดเห็นแล้ว อยากจะกินตามก็เชิญได้นะครับเพราะช่วงนี้หนาวมะม่วงเนาะมันไปหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปแล้วแหละ นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พี่เก่ง chanal นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ